สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานดีที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้เช้านี้เป็นวันที่ระลึกถึงองค์สมเด็จนะคะรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะวันนี้นะคะเช้านี้เราตั้งชื่อ random ว่าบุญใดของคุณที่กำลังจะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นจากพันธนาการอุปสรรคปัญหาที่ชีวิตทำให้ชีวิตคุณติดขัดอยู่ณขณะนี้นั่นเองนะคะเวลานี้บุญใดจะนำพาให้คุณนะคะบุญของคุณบุญใดกำลังจะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคที่ยังค้างคาอยู่ณขณะนี้ค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะบุญกุศลนะคะบุญกุศลใหญ่ของคุณที่คุณช่วยเหลือคนต่างๆกำลังจะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นการที่คุณช่วยเหลือทุกคนไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนี่คือ ดี เอ็ม Page คุณเป็นคนที่ใจบุญ ใจดีไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามบุญใหญ่ของคุณคุณสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันณชาติณตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตคุณแล้วความสุขที่คุณจะได้รับคุณเป็นคนช่วยเหลือครอบครัวพี่น้องวงศาคณาญาติแม้กระทั่งคนรู้จักไม่รู้จักนับจากนี้ บางคนได้ไปถวายร่มบางคนได้ไปถวายฉัตรด้วยบุญกุศลที่คุณสร้างมาชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนไปภายในสองเดือนนี้ให้คุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะ Two of One นะคะความสุขครั้งนี้เป็นความสุขในเรื่องการงานและการเงินชีวิตของคุณจะมีแต่ความร่มรื่นคุณเห็นไหมคะถ้าคุณได้ไปถวายฉัตรช่วงบุญกฐินนะคะหรือว่าคุณได้ถวายร่มอะไรก็ตามแต่ความร่มเย็นเป็นสุขจะเข้ามาในชีวิตคุณภายในสองเดือนนี้บุญกุศลของคุณที่คุณสร้างมาเป็นบุญใหญ่ และถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะชีวิตครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขคุณอาจจะได้มีเบบีก็ได้นั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณที่เป็นผู้หญิงมีอายุมากแล้วเป็นนักธุรกิจนะคะธุรกิจของคุณคุณอาจจะทำธุรกิจที่สองและธุรกิจที่สองเป็นธุรกิจออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามกำลังจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ The Empress ผู้มีอำนาจในการสั่งการนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ บุญกุศลของคุณใหญ่มากค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ ให้คุณรู้อยู่เลยว่าดวงชะตาของคุณกำลังมีการเปลี่ยนไป และบุญใหญ่ของคุณเป็นบุญใหญ่นะคะ เพราะมันขึ้น The Wheel of Fortune ตั้งแต่สำรับแรกตั้งแต่ภพตนุ เพราะมันขึ้นใบแรกสำหรับภพตนุของคุณนั่นเองนะคะ ชีวิตคุณดวงชะตาของคุณจะมีโชคลาภเข้ามาเกื้อหนุนให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ณ ช่วงเวลานี้คุณปรารถนาจะได้บ้าน คุณจะได้บ้าน คุณปรารถนาจะได้รถ คุณจะได้รถนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใด คุณจะได้หลุดพ้นออกจากสิ่งที่คุณปรารถนา ชีวิตติดขัดจะไม่มีอีกต่อไป จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข โชคเข้าหาคุณตลอดเดือนธันวา หรือถ้าคุณเข้ามาดูช่วงไหน โชคก็จะเข้ามาหาคุณณช่วงเวลานั้นนั่นเองนะคะ เพราะภพตนุของคุณคือ The Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะบุญกุศลกำลังจะนำพาให้คุณได้พบแต่ความสุข บุญที่คุณสร้างมาตลอดเวลา นั่นเองไม่ใช่ว่าเป็นบุญเดียวนะคะ แต่คุณสร้างอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้เกี่ยงว่าวันนี้เป็นวันพระ วันนี้เป็นวันดีวันไม่ดี ขอให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจ คุณสร้างมาตลอดนั่นแหละค่ะ นำพาให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ นำพาให้คุณได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างต่อค่ะ คุณมีความลังเลบางสิ่งบางอย่างนะคะ นี่คือตัวตนในเรื่องการงานของคุณ สองไม้เท้าและก็สองดาบ มันก็เหมือนผ้ามาคาดตาคุณ มันเป็นเหมือน เส้นผมบังภูเขานั่นเองนะคะ Two of Swords ความลังเล ความไม่แน่ใจ การไม่กล้าตัดสินใจ มันก็ยังมีกรรมอยู่ที่คอยปิดบังคุณไว้ ปิดตาคุณไว้ นี่คือกรรมที่คอยปิดตาคุณอยู่นะคะ ปิดตาให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ ปิดตาไม่ให้คุณกล้าก้าวออกมาจากคอมฟอร์ทโซนนั่นเองนะคะ และนะคะภายในสองวันนี้ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูวันไหนให้นับไปสองวันหรือสองอาทิตย์ภายในเดือนนี้ล่ะค่ะ เดือนที่คุณดูนั่นแหละ คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ มีโชคลาภ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา บุญของคุณกำลังจะนำพาให้คุณได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ค้างคาใจในชีวิตคุณก็จะถูกปลดล็อกนั่นเองนะคะ เพราะภพตนุของคุณก็คือนะคะ The Wheel of Fortune แต่ถ้าเป็นเรื่องการงานคุณยังมีความลังเลความไม่มั่นใจ การไม่กล้าตัดสินใจก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้จังหวะใช้เวลาในการตัดสินใจช้าๆได้พร้าเล่มงามนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะภายในสองวันนี้บุญใดที่คุณทำอยู่นะคะขณะนี้กำลังนะคะนำให้พานำพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาบุญกุศลที่คุณได้ช่วยเหลือเราสรรพวิญญาณทั้งหลาย คุณเห็นไหมคะนี่คือเหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลายดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่นะคะแล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะทุกคนบุญกุศลนี้แหละค่ะที่คุณได้ปลดล็อกปลดปล่อยพวกเขาพวกเขามีความสุขมากแล้ววันนี้เช้าวันนี้พวกเขาก็รีบเร่งมาหาคุณมาบอกกับคุณเลยว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะพวกเขาดูดิคะชุดเสื้อผ้าของเขาต่างก็เป็นชุดเสื้อผ้าใหม่ที่คุณอุทิศให้เขาจัดเม้นคำอธิษฐานของคุณภายในสองวันนี้หากคุณไปตั้งจิตอธิษฐานอธิษฐานแบบไหนหรือคุณอธิษฐานมาเนิ่นนานแล้วมันกำลังจะก้าวมาหาคุณจัดเม้นคือความสำเร็จคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงเหล่าสรรพวิญญาณที่คุณอุทิศผลบุญกุศลให้กำลังมาสื่อกับคุณวิ่งมาหาคุณเลยค่ะนะคะลอยมาหาคุณเลยค่ะมาบอกว่าเตรียมตัวรับข่าวดีนะแบบนี้เลยค่ะและยังไงต่อคะ ว้าวคุณกำลังจะได้เดินออกมาจากความอ่อมความยมถ้าตอนนี้คุณกำลังหมด passion ในเรื่องไหนก็ตามหมดความหลงไหลในเรื่องไหนก็ตามมันจะมีมันจะเป็นเหมือนเส้นฟางเส้นสุดท้ายให้คุณได้ตัดสินใจเดินออกมาเพราะคุณมีความลังเลอยู่ว่าคุณจะตัดสินใจเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างแต่คุณก็รู้สึกว่าข้างหลังก็เสียดายถ้าเราเดินออกมาเนี้ยแล้วคนข้างหลังเหมือนคุณเป็นหัวหน้างานแล้วคุณเจองานที่ดีแต่คุณก็ไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังเอ้ยถ้าเราออกไปอ่ะเขาจะเป็นยังไงองค์กรจะเป็นยังไงเหมือนองค์กรเขาขาดเราไม่ได้คิดแบบนี้ใช่ไหมคะแต่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความคิดนี้ค่ะอย่าลืมนะคะตอนที่เขาก่อตั้งบริษัทเขาเองก็ไม่มีคุณเข้ามาก่อตั้งด้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีเส้นฟางเส้นสุดท้ายให้คุณได้เดินออกมาแน่นอนค่ะหรือว่าวิกฤตในเรื่องปัญหาอะไรก็ตามแต่มันจะมีเส้นฟางเส้นสุดท้าย ในให้คุณได้ตัดสินใจแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะณตอนนี้เวลานี้คุณกำลังหมด passion ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างคุณจะกลายเป็นคนที่ เป็นคนตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นเองจากที่คุณคอย support ลูกน้องอยู่ข้างหลังแม้ว่าจะเกิดปัญหาในเรื่องการเงินการขาดสภาพคล่องหรืออะไรก็ตามแต่ในธุรกิจการงานของคุณก็ตามคุณก็จะบอกลูกน้องคุณว่าเออปีนี้ยังไม่มีโบนัสหรืออะไรคำตอบมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นขึ้นในหัวคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณปรารถนานะคะ จะมีเงินเข้ามา คุณจะมีเงินเข้ามาค่ะ คุณปรารถนาขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ ด้วยบุญบารมีที่คุณคอยช่วยเหลือคนอื่น คอยค้ำชูคนอื่น คุณจะมีเงินเข้ามา เงินนี้เป็นเงินที่นะคะ คุณสั่งสมมันจะเป็นเงินธนาคาร หรือเงินอะไรก็ตามแต่มันจะได้มาด้วยความยุติธรรมนั่นเอง แต่ถ้าใครเขามาขอหยิบยืมเงินคุณ หรือตอนนี้คุณขัดสนเรื่องเงิน ลูกหนี้ก็จะเอาเงินมาคืนคุณ แต่ถ้าคุณมีมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว คุณอาจจะช่วยเหลือคนยากจนก็ได้ เพื่อเป็นการคุณเคยจนมาก่อน คุณเคยขาดแคลนมาก่อน คุณอาจจะช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนหรือว่าคนที่เข้ามาหยิบยืมเงินคุณนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะตัวตนของคุณด้วยบุญกุศลของคุณที่คอยช่วยเหลือองค์กรหรือว่าช่วยเหลือลูกน้อง หรือว่าช่วยเหลือเพื่อนพ่อแม่อะไรก็ตามแต่บุญกุศลนี้กำลังจะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เงินที่เคยขาดมือจะไม่ขาดมือจะไม่มีความขาดแคลนอีกต่อไปนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะกลายเป็นด้วยบุญกุศลของคุณนะครั้งนี้ คุณจะกลายเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ นี่คืออะไรคะ นี่คือ King of the Cool King ถือเหรียญ ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ทรัพย์สินไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหาก็มาเอง เพราะทรัพย์สินมันเกิดจากบุญทานที่คุณทำ และบุญทานครั้งนี้เป็นบุญทานครั้งยิ่งใหญ่ คุณสะสมมาเนิ่นนานแล้วนะคะ และธุรกิจการงานของคุณที่เคยมีปัญหา หรือไม่มีปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้คุณมีความลังเล นับจากนี้คุณจะมีโชคครั้งใหญ่ ธุรกิจการงานคุณจะได้จับธุรกิจพันล้าน ร้อยล้าน หรือหมื่นล้านขึ้นอยู่กับคุณ เพราะตอนนี้คือไพ่เจ้าสัว คือไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยนั่นเองนะคะ ภายในสองอาทิตย์นี้ ธุรกิจการงานหรือคุณกำลังทำเซ็นสัญญาคำอธิษฐานของคุณนะคะ จะกลายเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งไหนที่คุณหมด passion สิ่งไหนที่เข้ามาหาคุณเป็นสิ่งที่ไม่ดี เขาจะเดินออกไปจากชีวิตคุณเองค่ะ นับจากนี้ให้คุณโฟกัสที่ธุรกิจการงานของคุณได้เลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ชีวิตของคุณได้ชีวิตใหม่แน่นอนค่ะ ก่อนปีใหม่แน่นอนค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเตรียมตัวมีเบบี ถ้าคุณแต่งงานแล้วนะคะ คุณเตรียมตัวมีเบบี หรือเตรียมตัวแต่งงานกับผู้ชายที่มีฐานะการเงินที่มั่นคง การงานที่มั่นคงเรียบร้อยแล้ว โชคชะตาทำพาให้พวกคุณมาเจอกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็โสดแบบสวยและรวยมากเดอะสตาร์ บางคนจะได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ หรือได้เปิดธุรกิจกิจการใหม่ๆ คุณจะมีความสวยความหล่อ มีความออร่า เพราะเดอะสตาร์ครั้งนี้ชีวิตของคุณจะพบแต่ความสุขคุณเห็นไหมคะ ความสุขของคุณ สิ่งที่คุณทำไป บุญกุศลที่คุณได้กวาดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร กับบุญกุศลที่คุณได้ทำการกวาดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับสัมภเวสี ให้กับเหล่าวิญญาณต่างๆที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ นี่แหละค่ะ คุณก็จะได้รับมาตามที่คุณปรารถนา สิ่งดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ ผู้หญิงก็ตาม เพราะว่าผู้หญิงก็เดอะสตาร์อยู่แล้ว คุณจะเป็นเหมือนดวงดาวลาลา คุณจะเป็นเหมือนดวงดาวดาลานะคะ เจิดจรัสบนท้องฟ้าที่สง่างามอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ บุญใดของคุณกำลังจะนำพาให้คุณได้ไปพบ หลุดคุณ คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาครั้งนี้ แน่นอนค่ะ เพราะคุณได้เดินออกมาแล้วนะคะ พลังงานบุญของคุณกำลังจะผลัก แม้คุณไม่อยากเดินออกมา คุณก็ต้องเดินออกมาค่ะ เพราะบุญของคุณกำลังจะผลักให้คุณได้มาเจอโลกใบใหม่ โลกแห่งความสุข โลกแห่งความสดใส คุณได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ คุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่ว่าคนโสดหรือไม่คนโสด ไม่ว่าคนมีคู่หรือไม่มีคู่ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะ คุณจะเตรียมตัวได้เลยว่าเป็นคุณแม่ คุณจะเป็นคนแม่ที่สวยสง่านะคะ สามีก็เอาอกเอาใจโลกใบใหม่ของคุณ คือความสุขทั้งครอบครัว แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีอายุมากแล้วนะคะ ครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกรอบหนึ่งนั่นเอง เพราะ The World The World คือความสุขที่สุดในชีวิตของคุณแล้วต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนเข้มแข็งค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Strength คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความเข้มแข็ง ธุรกิจการงานอะไรขอให้คุณได้จับ คุณได้ออกจากพลังงานที่หมด passion ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราไม่รู้ว่าคุณหมด passion เรื่องอะไร แต่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากจุดที่หมด passion แล้วนี่คือ The Strength คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนหนักเอาเบาสู้ สู้งานสู้การทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยว่านะคะ คุณเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณอาจจะเป็นที่พึ่งพอใจ ของพญาราชสีห์ก็คือหัวหน้างานคุณเจ้านายคุณ แต่คุณอาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจของเพื่อนร่วมงานนั่นเอง คุณจะมีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นคนที่มองมุมบวกแล้วมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ฉลาดรอบรู้ บางคนเขาอาจจะไม่ชอบพฤติกรรมของคุณนั่นเองนะคะ เพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสน ไม่ต้องไปแคร์ค่ะ อิกนอไปเลยค่ะนะคะ แล้วยังไงต่อคะ พลังงานของคุณบุญกุศลของคุณกำลังจะนำพาให้คุณได้พบสิ่งใดอีกค่ะ คุณได้หลุดพ้นแน่นอนค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณได้ตำแหน่งไหนใหม่ บางคนได้จับตำแหน่งใหม่ค่ะ คุณจะได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ หรือได้งานใหม่เป็นงานที่สอง งานนี้จะทำให้คุณมีความสุข เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ working woman นะคะ คุณเป็นผู้หญิง working woman สร้างฐานะสร้างความร่ำรวยด้วยตัวเองอยู่แล้ว และยิ่งถ้าคุณเดินทาง บางคนอาจจะได้เข้างานสังคมมากขึ้น ไปแลกเปลี่ยนสัมมนาธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง แล้วการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ยิ่งจะนำพาให้องค์กรของคุณประสบความสำเร็จยังไงคุณก็ได้หลุดพ้นมงลงที่คุณแล้วค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นระดับหัวหน้าแล้ว และการเป็นระดับหัวหน้าของคุณเนี่ย มีแต่ลูกน้องคอยรักคอยเชิดชูนะคะ ใครมาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ เขาเรียกว่านี่แหละค่ะ จังหวะชีวิต เมื่อดวงชะตาของคุณเปิด เปิดทั้งเดือนเลยนะคะ เพราะมันขึ้น The Wheel of Fortune ภพตนุของคุณคือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนไปภายในสองอาทิตย์นี้ ไม่เปลี่ยนได้ไงคะ ในเมื่อดาวใหญ่ดาวพฤหัสจะย้ายไปอยู่ที่ราศีมิถุนย้ายเดินกลับไปสิย้ายกลับไปสถิตอยู่ที่ลัคนาเดิมนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Hierophant ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณมีพลังงาน เป็นคนที่สองบุคลิก เป็นคนที่นะคะ ให้คำปรึกษาคนอื่นได้นะคะ แต่บางครั้งเวลาตัวเองมีปัญหาคุณกลับตัดสินใจไม่ได้มีความเร้นลับ มีความเร้นลับ มีความซับซ้อนนะคะ ในเรื่องของตัวเองนะ แต่ถ้าเรื่องคนอื่นเนี่ย คุณแก้ไขปัญหาได้สบายเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของคุณเอง คุณจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวของคุณเอง และช่วงนี้ให้เชื่อใน sixth sense ของตัวเอง คุณเป็นคนที่รักสวยรักงาม อะไรที่เข้ามาหาคุณนะคะ ที่มันทำให้คุณอ่อมคุณยม คุณจะไม่อ่อมไม่ยมนานหรอกค่ะ เพราะคุณรู้ว่าเดี๋ยวหน้าคุณก็โทรมนั่นเอง แล้วคุณก็จะได้เจอผู้ชายมาอัพมาอุปถัมภ์คุณเป็นผู้ชายที่รวยมากนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือมีคู่นะคะ สามีคุณก็จะรัก คุณก็จะหลงเจ้านาย คุณก็จะใจดีกับคุณ มองเห็นโอกาสของคุณนะคะ ความก้าวหน้าของคุณนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในมุมสว่างอยู่ตลอดเวลาช่วงเวลานี้ต่อค่ะ คุณได้หลุดพ้นนี่คือหกดาบค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สิ่งไหนไม่ใช่ของคุณ ถึงคุณไม่อยากหลุดพ้น คุณก็ได้หลุดพ้นค่ะ เพราะบุญกำลังนำนำพาให้คุณได้เดินออกมาจากความเป็นกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ความเป็นกังวลนี้คุณคิดทบทวนมาเนิ่นนานแล้วค่ะ ว่าจะออกดีหรือไม่ออกดี จุดที่คุณหมด passion แต่มันถึงเวลาชะตากำลังจะผลักให้คุณได้หลุดพ้นออกจากวิกฤตในชีวิต ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่จะหลุดพ้น ครอบครัวของคุณพ่อแม่ลูกนะคะ ได้หลุดพ้นทั้งหมดนั่นเองนะคะ โอ้โห ดีมากค่ะ ด้วยพลังจิตของคุณ พลังบุญกุศลที่คุณสร้างความดีมา ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนณตอนนี้ เวลานี้ พลังงานของคุณ บุญของคุณ บุญที่คุณสร้างมาเป็นทุกบุญเลยนะคะ ที่คุณสร้างมากำลังนำพาให้หลุดพ้นออกจากสถานการณ์ที่คุณกำลังติดขัดณช่วงเวลานี้นะคะ พึ่งพาใครไม่ได้ นอกจากพึ่งพาตัวเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ยังไงคุณก็ได้เดินทางค่ะ บางคนได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือบางคนอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว การที่คุณอยู่ต่างประเทศทำงานที่พำนักอยู่ที่ต่างประเทศ คุณก็จะมั่งคั่งร่ำรวยในที่ต่างประเทศ แต่คุณไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ ช่วงนี้คุณจะได้เดินทาง เพราะยังไงคุณก็ได้เดินทาง มันขึ้น The Chariot และให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย คุณมี goal ของคุณหรือยังคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นให้คุณลงมือทำ มี goal มีเป้าหมาย แล้วก็ต้องลงมือทำ ไม่ลงมือทำ แล้วใครจะมาช่วยเหลือคุณคะ เพราะตอนนี้เวลานี้มันคืออนาคตของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 บารมีของคุณมาถึงแล้ว นี่คือนะคะ ราชาถือดาบผู้ที่มีความมุ่งมั่น ความมั่นคง ความชัดเจนในชีวิตและชอบความเที่ยงธรรม กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉง กว่าจะมีอำนาจ กว่าจะมีบารมีขนาดนี้ ต้องลองผิด ต้องลองถูก ชอบความยุติธรรม เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณมีความรู้ คุณ คุณมีความแน่วแน่ คุณโฟกัสในเป้าหมาย แต่คุณก็ต้อง นะคะ คุณมีบารมี คุณโฟกัสที่เป้าหมาย บารมีของคุณเกิดแล้ว กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชง สิ่งใดที่คุณปรารถนา สิ่งนั้นมันจะสำเร็จได้ด้วยการที่คุณลงมือทำ นั่นเองนะคะ นี่คือ King of Swords ราชาถือดาบ ราชาที่มีความเด็ดเดี่ยว มีความมุ่งมั่น กว่าจะได้มา ก็คือคุณต้องลงมือทำด้วยความสามารถ คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนเด็ดขาด คุณเป็นคนพูดตรงๆค่ะ บางครั้งลูกน้องอาจจะไม่ชอบคุณด้วยซ้ำ เพราะคุณเป็นคนตรงเกินไปนะคะ ลูกน้องมีความกลัวคุณอยู่ และตอนนี้เวลานี้ถามว่าคุณได้คุณได้เรียนรู้ คุณได้เข้าใจการที่คุณบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ดูน่ากลัวนะคะ แต่หน้าของคุณดุเท่านั้นเองค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้นี่คืออำนาจบารมีของคุณมาถึงแล้ว ดวงคุณได้เปิดให้คุณได้รับบารมีครั้งใหญ่นี้ นี่คือบารมีของคุณนั่นเองถ้าคุณเป็นผู้ชายต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะนะคะ Three of Cups คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองความสำเร็จได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ความสำเร็จในครั้งนี้ คุณได้หลุดพ้นออกจากสิ่งที่คุณติดขัดอยู่นั่นเอง โอ้โห เราบอกเลยว่าสวยมากค่ะนะคะ ถ้าใครได้เจอคลิปนี้เป็นคำตอบที่ชัดเจนมากๆ และสิ่งความสำเร็จนี้กำลังจะเข้ามา เตรียมเฉลิมฉลองข่าวดีได้เลยค่ะ เพราะข่าวดีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณบ่อยๆ แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณง่ายๆ เพราะบุญพาวาสนานำส่งให้คุณได้เจอคลิปนี้ และบุญกุศลของคุณที่คุณได้สร้างมา มันกำลังจะส่งพาให้คุณได้พบกับสิ่งดีๆ เหมือนคลิปนี้ คลิปนี้ถ้าคุณคิดว่าเป็นของคุณ มันก็เป็นของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะต่อค่ะ คุณได้ได้หลุดพ้น ขอบคุณค่ะ ทำไมเราต้องตบมือค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะนี่คือเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองอะไรคะ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน นี่คือความขาดแคลน คุณจะขาดแคลนได้ไงคะ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบลง คุณเป็นถึงราชาถือดาบ คุณเป็นคนที่มีความอดทน เป็นราชาถือเหรียญ เป็น ดี เอ็ม เพชร นะคะ แล้วก็เป็นอ่า เดอะสตาร์ ชีวิตโลกใบใหม่ของคุณ โลกนี้กำลังจะมาเปลี่ยนให้ชีวิตคุณเปลี่ยนผันจากที่ชีวิตมีแต่ความอ่อมความยม เจอแต่ความเหน็บหนาวในชีวิต นับจากนี้คุณจะไม่มีความเหน็บหนาวเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่แบกภาระไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีคนที่ต้องคอยดูแลนะคะ ช่วยเหลือเขาอยู่เสมอ และบุญกุศลของคุณณครั้งนี้ นะคะ จะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ คุณเห็นไหมคะ ถ้วยสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนต่อค่ะ สี่ดาบนะคะ ความอ่อมความยมด้วยค่ะ ช่วงเวลานี้ให้คุณเข้าใจจังหวะชีวิต รู้ว่าจังหวะจังหวะไหนควรรีบ จังหวะไหนควรเร่ง เวลาพักผ่อน หรืออะไรก็คิดทบทวนให้ดีๆ สิ่งไหนมันใช่ของเรา มันจะมาหาเราอย่างอัตโนมัติ และที่สำคัญบุญกุศลของคุณ ขนาดพระภูมิเจ้าที่นะคะ ศาลตาศาลยายนะคะ ที่บ้านของคุณหรือที่คอนโดคุณหรือที่อะไรก็ตามแต่ต่างก็ชื่นชมในตัวคุณเขาเขาเฝ้ารอคุณอยู่นะคะ นี่คือพลังงานบางสิ่งบางอย่างมาสื่อสารกับคุณด้วยซ้ำ บุญกุศลที่คุณทำให้พระภูมิเจ้าที่นะคะ หรือว่าผีบ้านผีเรือนที่อยู่นะคะ ที่คุณพำนักอาศัยอยู่ตอนนั้นนะคะ อยู่ตอนนี้แหละค่ะ เขามาสื่อสารกับคุณด้วยพลังงานดีๆแบบนี้ พลังงานนี้คือพลังงานของคุณ คุณจะได้หลุดพ้นไม่เกินสี่วันนี้ หรือหกวันนี้นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบนี่คืออะไรคะ นี่คือเด็กถือนะคะ ยิ่งคุณโฟกัสในเรื่องที่มีความสุข คุณทำงานแล้วคุณมีความสุข งานมาจากเงิน เงินมาจากงาน สิ่งไหนที่มันทำให้คุณมีความสุข ให้คุณในโฟกัสในเรื่องสิ่งนั้น แม้ว่าคุณจะเคยเจออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะปลดล็อก แม้ว่าคุณจะเคยร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวย หรืออะไรที่ผ่านมา จนทำให้คุณได้เรียนรู้ว่า อ๋อ สถานะความขาดแคลน มันเป็นเพราะเราใช้เงินไม่ระมัดระวัง เมื่อคุณได้เข้าใจว่าคุณไม่ได้ใช้เงินแบบไม่ระมัดระวังแล้วนะคะ สิ่งนั้นสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เพราะตอนนี้เวลานี้พลังบุญกุศลกำลังหนุนนำให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน และให้คุณโฟกัสในเรื่องการงาน การงานของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้า เมื่อไหร่ที่การงานเจริญก้าวหน้า การเงินก็จะมั่นคงตามมาด้วยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเห็นอะไรไหมคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Hierophant พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ และพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเพิ่งไปสักการะมา หรือครูบาอาจารย์พ่อแม่ของคุณ บรรพบุรุษของคุณ อะไรที่คุณเคารพและศรัทธามาคุ้มครองคุณอยู่เสมอ และพลังบุญของคุณกำลังจะนำพาให้คุณได้พบแสงสว่างในชีวิต ตอนนี้เวลานี้คุณทำบุญทำทาน ไปทำบุญทำทานเยอะมากเลยแม่หมอ แต่อุปสรรคก็ยังไม่หลุดพ้นสักที ยังไม่หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณอย่าลืมนะคะ ความขาดแคลนมันต้องหาต้นเหตุ เมื่อมีต้นเหตุเราถึงจะรู้ว่าปลายเหตุเราจะแก้อย่างไร นั่นเองไม่ใช่เราจะไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เราต้องรู้ว่าเงินที่เราขาดแคลนเป็นเพราะอะไร เมื่อเราเข้าใจจุดนั้นแล้ว เราจะแก้ปัญหา เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาชี้ ปัญหาออกให้จากชีวิต เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ที่คุณเป็นภาระท่านอยู่ ณ ตอนนี้เวลานี้ท่านจะมาแก้ปัญหาออกให้คุณนั่นเองด้วยพลังบุญของคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเตือนสติคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณอยากมีงานใหม่ คุณได้ออกจากงาน คุณก็จะได้งานใหม่ ธุรกิจนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจที่สอง อาจจะเป็นคุณเตรียมรับข่าวดีในธุรกิจที่สองของคุณก็ได้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะมันขึ้น สองไม้เท้า คุณรองานที่สองอยู่ หรือผลิตภัณฑ์ที่สองของคุณอยู่ หรือความรักครั้งใหม่อะไรที่มันกำลังจะเริ่มต้นใหม่ มันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน ไม่เกินสี่วัน หกวัน หรือหนึ่งอาทิตย์ คุณเตรียมรับข่าวดี คุณจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลน จุดที่มันหมด passion ในชีวิตคุณนะคะ แค่คุณรู้จักรู้ใจตัวเอง เท่านั้นเองค่ะ นี่คือนะคะ High Priestess ความสุขที่คุณจะได้รับ รอจังหวะเวลารู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา นี่คือพลังงานบุญของคุณที่คุณได้สั่งสมมานะคะ กำลังนำพาให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และที่สำคัญถ้าคุณไม่ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้เงิน คุณจะมีความขาดแคลนแม้ว่าคุณจะร่ำรวยมั่งคั่งขนาดไหน เพราะนี่คือ King of the Cool นะคะ ให้ระวังเรื่องความขาดแคลน แม้คุณจะเป็น ดี เอ็ม พี ขนาดไหน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีขึ้นมันมีลง ให้รู้จังหวะขึ้น ให้รู้จังหวะลง และงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ ในชีวิตคุณจะเกิดขึ้น ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นั่นเองนะคะ เพราะพลังงานบุญของคุณมีเหลือล้นเหลือเกิน กำลังหนุนให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ